ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ สำหรับซ่อมรถคูโบต้า dc60 นะครับ คลิปที่ 2 นี่ แต่ว่าบ่แม่นมื้อที่ 2 นะครับ เป็นมื้อที่ 5 ที่ 6 แล้วนะครับ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็เฮ็ดไปหลายอย่างแฮงครับพี่น้องครับ เกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็มีพ่นสีสาดสีให้นำนะครับ พอให้มันบ่เก่าแฮงนะครับ อันนี้ก็ช่างป้อมกำลังแกะตัวกดสายพานตัวเดินนะครับ รู้สึกว่ามันสิเอียงๆ นะครับ มันอาจสิเฮ็ดให้กินสายพานนะครับ ก็แก้ไขให้เกือบทั้งคันครับพี่น้องครับ ก็หมดเงินไปค่อนข้างหลายคือกันนะครับ เกือบแสนนะครับ ช่วงล่างยังบ่ได้แตะเลยนะครับ ก็สิเปลี่ยนแต่ลูกรอลเลอร์นี่ให้นะครับ เพราะว่างบประมาณก็หมดนะครับ เปลี่ยนให้ลูกนี้นะครับ ก็จะค่อยให้เจ้าของเพิ่นไปเปลี่ยนเอาเองนำนะครับ ก็สอนไปแน่แล้วนะครับ สำหรับการซ่อม คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิเอาไปลองเกี่ยวนะครับ น่าสิเป็นว่าสิเร่งมื้อนี้ให้มันแล้วนะครับ แล้วมื้ออื่นเช้าสิเอาไปส่งเพิ่นนะครับ มื้ออื่นเช้าก็สิให้เพิ่นไปลองเกี่ยวข้าวนาปัง เพิ่นเหลืออยู่ประมาณ 4 ไร่ กับปากกะพ่นสีให้ ก็บ่ได้พ่นจนมันงามขนาดนั้นดอกครับพี่น้องครับ เพราะว่างบประมาณเพิ่นก็มันเริ่มร่อยหรอแล้วนะครับ ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับ ก็เกี่ยวบ่ได้ คลิปนี้นะครับ ก็ฝากเตือนนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ FC ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อรถนะครับ จั่งที่ชายน้อยเคยบอกเคยเตือนไปแล้วนะครับ การซื้อรถนี่นะครับ ให้หาผู้ที่เพิ่นฮู้จักนะครับ ไปเบิ่งนำนะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่นะครับ ลาวก็เห็นว่าเครื่องมันติดนะครับ เครื่องมันก็เงียบดี เสียงนิ่มดีเพิ่นว่า แล้วก็มันก็ติงหมดซุอย่างว่าซั่น พ่อใหญ่ลาวว่า มันก็คิดว่าสิบ่มีปัญหานะครับ ความคิดของคนเฒ่านะครับ บัดเทื่อนี่บัดเวลาเอามาเกี่ยวแล้วก็ตัดบ่ขาด ตัดบ่ขาดก็ สีครับ ตัดบ่ขาด ก็ให้ชายน้อยนะครับ ไปเบิ่งให้เพิ่นนะครับ อาการก็หนักกว่าที่พ่อใหญ่เราคิดเอาไว้นะครับ แต่ว่าสำหรับผม ผมว่าทั้งคันนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ มันเป็นรถที่เก่า เก่าแฮงแล้ว มันหลายปีแล้วนะครับ หาคันที่ว่าสภาพที่สมบูรณ์พร้อมเกี่ยวเลยนะครับ พี่น้องครับ มันก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันสิน้อยนะครับ มันต้องเป็นเจ้าของเก่าเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นดูแลรักษาอีหลีนะครับ ซ่อมเป็นนะครับ จั่งสิเหลือที่สภาพที่สมบูรณ์นะครับ คันแม่นเจ้าของเพิ่นซ่อมบ่เป็นนะครับ หรือบ่ใคร่สนใจกับรถนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับ เฮาเอามาแต่ก็รวมทั้งซื้อทั้งหยังมาก็เกือบ 200,000 แล้วครับ ค่าซ่อมค่าอะไหล่นี่เป็นอะไหล่ที่บ่แม่นอะไหล่ศูนย์นะครับ อะไหล่เทียมนะครับ ก็ยังหมด 6-7 หมื่นนะครับ พี่น้องนะครับ ผู้ที่อยากซื้อรถนะครับ ก็เบิ่งดีๆ ใครอยากได้อีหลีนะครับ ก็เบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งเอานะครับ หาคนที่เพิ่นฮู้จักไปนำ แต่ว่าสำหรับชายน้อยเองนะครับ ผู้ใดที่คิดสิซื้อไปเกี่ยวข้าวเจ้าของนี่ ก็ขอเตือนอีกนะครับ บ่ต้องเอาไปเกี่ยวข้าวเจ้าของดอกครับ พี่น้องครับ จ้างเขาดีกว่านะครับ คันสิเอาไปเกี่ยวข้าวเจ้าของ เฮาซื้อรถเกี่ยวนี่ก็ต้องรับจ้างครับ รับจ้างมันจั่งสิได้เงินจากที่อื่นมาซ่อมรถนะครับ ถ้าเกิดเฮาเอาออกไปเกี่ยวแต่ข้าวเจ้าของนี่ เฮาก็สิได้จกกระเป๋าเฮานี่แหละครับ พี่น้องครับ ซ่อมครับ คันแม่นค่าจ้างรถเขาปีละ 2-3 หมื่นนี่ พี่น้องจ้างเอาครับ ซ้าแน่ก็ท่าเอา ซ้าถึงสิซ้าก็เพิ่นบ่มาง่ายก็ท่าครับ ท่าดีกว่า บ่ต้องอันดอกครับ บ่ต้องออกมาเกี่ยวข้าวอีกเจ้าของนะครับ เพราะว่ามันบ่คุ้มครับพี่น้องครับ มันบ่ได้ง่ายจั่งที่คิดเอาไว้นะครับ เอาปลดสายพานออกมาก่อน สายพานนี่คันแม่นของศูนย์นะครับ เส้นละ 1,500 เด้อครับพี่น้องครับนี่ สายพานตัวเดินนี่นะครับ ก็ปลดออกมาเทื่อละอันนี้เส้นก่อนติล่ะ เอามาเทื่อละล็อกก่อนครับ หมุนออกเทื่อละล็อก มันมีอยู่สองล็อก หมุนออกให้มันออกมาล็อกนอกก่อน ฮะ มันบ่เตียง หมุนติล่ะ สงสัยเกียร์บ่ว่าง เอา อุ้ย โอ้ย บึ้ง สั่งบึ้ง
นั่น ผมว่าแล้ว
บ่เปลี่ยนดอก งามอยู่ ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวมันแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้เน้นว่าซ่อมแนวใดจุดใดนะครับ ถ่ายให้เบิ่งรวมๆ นะครับ ของรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้พี่น้องที่กำลังคิดอยากซื้อรถมาเกี่ยวข้าวเจ้าของก็แล้วกันนะครับ เสียงหยังล่ะ มันหลุดบ่แถวอันขึ้นหัวเกี่ยว มันตกขึ้นหัวเกี่ยวหัวตัวนี้ไหม ขึ้นตู้นวดก่อน ขึ้นเลย ตู้นวดทางนี้เหรอวะ เออ เออ กะตู้นวดก็จังซี่ล่ะ เอามาซ่อมมึงล่ะ